ตอนนี้นะคะเรา รีเพย์ค่ะ หาพระธาตุค่ะ แม่ชีบอกว่าให้มาทางนี้ ตรงไปมันจะสวยมากเลยตรงยอดเขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วเราก็เจอน้องอีกรอบหนึ่ง น้องหมา แล้วเราก็จะถึงทางเลี้ยวแล้วนะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ พระธาตุสีขาวนะคะ ตอนนี้นะคะ เราใกล้ถึงพระธาตุแล้วนะคะ ทางขึ้นเขา นี่
ของแม่แล้วของมุกอะ
อะไร
อย่าไปแกล้งน้องเนี่ยเอาอะไรมาฝัง น้องเอาอะไรมาฝังกัน